เป็นแฟนซอฟปอมที่ไม่เคยทำขนมญี่ปุ่นนี่มันไม่ได้
เราต้องแกะยังไงอะซอฟ
อย่าแกะอย่าฉีก
เหมือนขนมครกเลย
เออครับ
อะไร
ก่อนเลย
เกิดอะไรขึ้น เกิดเกิดอะไรขึ้นอีกอ่าอ่าอ่า
ไม่
แต่ว่ามันกินได้ใช่ไหม
เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราต้องสวัสดีไหม เออแล้วคอเป็นอะไร
เสียงเป็นอะไรมันทำไมเธอท่าสวัสดีได้แบบวันนี้จะมามีข่าวอะไรมาประกาศนะคะ
อ๋อ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับ
โอ้ย
คอร์สใหม่จาก Impression
เดี๋ยวก่อนไม่ได้จะมาขายโค้ดทุกคนมันมีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเรากับชาร์ปคบกันมาห้าปีกว่าจนล่าสุดไม่นานมานี้เพิ่งคุยกันและค้นพบว่ามีความทรงจำในวัยเด็กสิ่งหนึ่งที่คนทั่วบ้านทั่วเมืองเขาทำกันแต่ชาร์ปไม่เคยทำเป็นไปได้ยังไงถามจริงครับไม่เคยทำขนมญี่ปุ่นจริงๆเหรอ
<laughs> ครับ
นี่แฟนเธอเป็นผู้บุกเบิกวงการขนมญี่ปุ่นในประเทศไทยเลยนะ
โอ้โห เรียกว่าตัวแม่เลยเหรอ
กล้าพูดเลยว่าบุกเบิกเพราะว่าตอนนั้นกว่าเราจะหาได้อะ
อืม
คือมันไม่มีขายในไทยเลยจนซอฟแบบเพิ่งเล่นได้ไม่นานถึงมีห้างที่ import เข้ามาขาย
โอ
ใช่
้
และตัวแจ้งเกิดเลยคือซูชิคือแบบมันสนุกมากวันนี้ซอฟก็เลย
จะมาทำให้ดู
ไม่เอาไว้ให้คุณทำ
อ๋อ เอามาให้ผมทำเหรอ
อยากให้ช้าแบบว่ามีประสบการณ์ที่แบบเดี๋ยวไว้ตอนเจอคนภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จะได้แบบมีเรื่องให้คุย
เออจะได้มีเรื่องให้คุยมันจะได้มีเรื่องคุยเข้าสังคมไม่งั้นเธอจะเป็นแบบเป็นแฟนซอฟปอมที่ไม่เคยทำขนมญี่ปุ่นนี่มันไม่ได้
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ซอฟเลยเลือกแคนดิเดตมา ตั้งแต่เซตราเมง
อันนี้คือซอฟไม่เคยทำเลย
มีโดนัทเคยทำนะเซตงานวัดแล้วก็เซตโดนัท
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะให้เลือก อยากทำอันไหนอยากได้ประสบการณ์แบบไหนให้เลือกเองเลยให้เลือกเองสมมติว่าเนี่ยตอนเนี้ยเดินไปดองกี้โฮเต้แล้วแล้วก็ ต้องเลือกเลือกค่ะ
ผมเห็นหน้าปกแล้ว
มันก็ต้องเห็นที่ว่าไง อะไรเนี่ยวันนี้น่าจะแต่งตัวโคตรทางการเลยบอก
ผมเห็นหน้าปกแล้วรู้สึกว่าโดนใจ อันนี้
อ่า
ผมโดนใจนี้ แต่ว่ามันกินได้ใช่ไหม
กินได้ทุกอันนี้กินอันนี้คือของกินได้
รสชาติจะเป็นยังไงนะ
มาให้ชาร์ปแกะทำเองชาร์ปลองทำเป็นทำตัวเป็นซอฟปอมก็ได้เดี๋ยวเรานั่งเป็น
ห้าสี่สามสอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ softpomz channel
เอออ่ะเดี๋ยวเรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้เป็นอะไร
เป็น mentor
มันเป็น mentor เป็น soft mentor อย่างเงี้ย
เออเนี่ย
เฮ้ย ทำไมนั่งไกลยังอ่ะ
เอ้าก็จะได้ให้เธอมี stage ไง
มันเสียว
เสียวอะไร ไม่ได้ทำลงนวดเนี่ยลองเล่า
อ่ะวันนี้เราอยู่กับ
จิลิจิลิจนาหน่อยแล้วเดี๋ยววันมีลงมีลูกเผื่อลูกถามพ่อเคยทำขนมญี่ปุ่นบอกไม่เคยนี่ไม่ได้เลยนะ
เคยแล้วนี่ไง วันเนี้ยจะได้ทำแล้ว เราต้องแกะยังไงอะซอฟคือ
จะมีคู่มือ
คือวิธีแกะมันเยอะมากเลย เฮ้ย บัตรเปิดอาร์ทอย
เย้
อ่ะมันมีที่ตัดพอดีแหละแบบจริงๆมันก็มีรอยปรุแล้วนะ แต่ว่าใช้ปัดเปิดดีกว่า
เออแกะให้มันดีๆจริงมันมีมันมี
อ้าวแกะยังไงต้องแกะอย่างนี้ตรงกลางเหรอ
ก็ใช่เขาทำรอยปุมาให้แกะไงเธอคิดว่าอะไรทำมาเป็นดีไซน์เหรอ มาค่ะเวลาที่เราจะทำขนมญี่ปุ่นสิ่งที่เราต้องมีเลยคือน้ำสะอาดจ้า
Just add water no bake อ่ะเปิดดิ
No way อยากให้เธอสนุกกับมันนะ
ได้เลยไม่ครับไม่ครับเอ้ยเปิดมาก็เจอราเมงใช่ปะวะ
มันเป็นอะไร
มันเป็นถ้วยราเมงอ่ะไม่รู้เป็นเป็นซองก่อนคือบรรจุภัณฑ์ที่แน่นหนาอ่าอันนี้หมดแล้ว
คุณเนี่ยเพิ่งทิ้งกล่องว่าข้างหลังมันมีคู่มือเราถึงบอกให้คุณหยิบดูคุณดูไม่หยิบดูอะไรเลยคุณดูไหมเนี่ยอ่ะเราจะนั่งเงียบเห็นไหมฉันจะทำใจยังไงให้แบบ
อ่า อ๋อ เด็กมันครั้งแรกก็อย่างนี้แหละข้างหลังจะมีโอ้โหมี คิว อาร์ code มีภาษาไทยด้วย
เฮ้ยยุคนี้มี คิว อาร์ code
จะ
ตอนเราทำคือยากมากนี่เราเพิ่งเห็นมี คิว อาร์ code translate ภาษาได้หลายภาษาเลย
งั้นหรือว่าเราต้องเดินตามรอยซอฟโดยการดูแค่เนี้ยแล้วทำตาม
อ่ะลอง
ขอแกะก่อนแล้วกัน จะได้เห็นว่ามีอะไร
อย่าแกะอย่าฉีกห้ามฉีกมันต้องตัด
ฉีกแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้เธอ
ขนมถุงไม่ได้
มันมันทำเป็นซองเหมือนขนมถุงก็จริงแต่ว่ามันเป็นถาดราเมงเธอไม่เห็นหรอนี่
ฉันตัดตั้งแต่ตอนแรกแล้วนี่มันเป็นถาดราเมงเนี่ยตะเกียบ
อ๋อนี่คือถาดราเมง
และเนี่ยไว้วางของว่าง
เธอดูหน้าปกสินี่ไง
อ๋อมันเป็นถาด
ใช่มันเป็นถาดแล้วถ้าเธอจะไปฉีกเบระอย่างเงี้ยถาดเธอก็แตกดิ
ตอนละเด็กไม่รู้ทำไงอ่ะ
เด็กรู้ชาไม่รู้
อ่ะมันมันคือถาดสำหรับรองอาหารรองรองถ้วยราเมงเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม
เร็ว
เท่เด้เด้เด้ วันนี้นะครับอยู่กับอยู่กับซองแรกซองใหญ่สุดป่ะวะไม่ซองที่ปริมาณมวลเยอะที่สุดนะครับอ่าต่อมานะครับอยู่ครับกุนะครับแปลว่า ingredient soup ผงซุปต่อมาอยู่กับเมนนะครับ noodle powder มังโกพุดิพุริง
อ๋อไอ้นี่คือพุดดิ้งมะม่วงเหรอ เอาจริงป่ะนี่เป็นครั้งแรก
อันนี้
ในประวัติศาสตร์ช่องซอฟปอมและชีวิตซอฟปอมเลยที่ทำขนมญี่ปุ่นกับคนอื่นเพราะว่าทุกคลิปก็คือเราก็จะทำเองอะไรของเราเอ่ยใจ
Solo
ใช่
Solo Leveling อ่ะเรามีวัตถุดิบอยู่ห้าซองนะครับ
ครับ
แล้วก็มีถาดอันใหญ่ๆซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นการเทผงลงไปในถาดมีดาวด้วยเห็นไหม มีนารูโตะมีไข่แล้วก็มีแป้นเกี๊ยวซ่า
ใช่ เป็นเกี๊ยวซ่าน่ารักมาก
เออแล้วก็มีถาดราเมงเลยทำไมเขาให้ทำมังโกะพุดดิ้งเลยวะ
เขามีเหตุผลของเขาแหละเธอ เชื่อเรา
งั้นเราทำตามเขาก็คือทำใส่แป้นพิมพ์อันนี้ แม่พิมพ์อันนี้ โดยการเทใช่ปะวะ นี่ไง มันมี navigation ตามสีด้วย สีเนี่ยหมายถึงสีของซอง ใช่ พี่ชาร์ปก็ทำได้ คุณก็ทำได้นะครับ
เธอไม่รู้สึกว่าผงมันจะดูล้นกว่าตัวถ้วยพุดดิ้งบ้างเหรอ เธออ่านอ่านเห็นไหมเนี่ยว่าเขามีแบบขีดเส้นตรงกลางด้วยเนี่ย
เห็นก็นึกว่าใส่ไปทั้งหมดอะ
เขาขีดเส้นตรงกลางเขาขีดกลางถ้วยเลยขีดเลเวลของมันแต่ช้าบอกว่าอะไรนะให้ใส่ไปทั้งหมดถ้วยนะเหรอมีอยู่กล่องเดียวนะฉันอยากเห็นราเมงสำเร็จนะ
น้องเธออย่าคาดหวังดิ
เราจะเงียบแล้วทุกคนเราจะพยายามไม่ไม่คันไม้คันมือแล้ว มันยากมากเลย
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
เราจะไปทีเล็กๆน้อยๆ อ่ะเทแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง คือมันจะมีบางซองที่สามารถลิก
เดี๋ยวนะคะ breaking news
อะไร
ทำพุดดิ้งมะม่วงกันเถอะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ใส่น้ำลงไปครึ่งแก้ว ขั้นตอนที่สองใส่ผงถุงสีส้มลงไปและคนให้ละลาย เออก็ถือว่าใส่น้ำให้มันเต็มขึ้นมาแล้วกัน
มันก็คงได้แหละ อ่ะเรียบร้อยครับ อ่า เติมน้ำเข้าไป แล้วก็วิธีคนใช้อะไรคน เขาไม่บอกว่าใช้อะไรคนนะซอฟ
เธอดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาสิ
มันมีส้อม อ๋อเออว่ะ มีส้อม อ่ะมา น้ำสะอาดนะครับ น้ำอุณหภูมิห้อง
ค่ะ
เอ้ย มาแล้ว อ๋อ จนจนถึงเส้นนะ
โอเคโอเคโอเค อ่า
อ่ะ ใช้ส้อมคนนะครับ โอ้โห ฟินมากเลยว่ะ
นี่คือเสียงเสน่ห์ของขนมญี่ปุ่น
แล้วมันต้องไปเวฟอะไรไหม
หน้ากล่องเขียนว่าโนเบ
<laughs>
ถ้าจำไม่ได้หรอ
อ่ะ เสร็จแล้ว เขาเขียนว่า สิบ นาทีพัก
ใช่อ่ะเอาเข้าไปพักก่อนนะคะ
พักก่อนนะ อ่ะ ลำดับถัดไปนะครับ เรามาสู่สีฟ้าแหละ เอาแป้งทำให้มันขึ้นวัตถุดิบจนสามารถปั้นได้ แล้วก็มาแปลงสภาพให้กลายเป็น
นี่นี่คืออ่านภาษาญี่ปุ่นออก
ไม่ใช่อ่านภาพ <laughs> อ่านภาพแล้วก็อธิบายให้ฟัง
<laughs>
ก็คือดูที่ถาดดาวก่อนนะครับ
ครับ
อะไร
ก่อนเริ่ม
เกิดอะไรขึ้น เกิด เกิดอะไรขึ้นอีก
ไม่เธอเธอเวลาดูกล่องแบบคู่มือการทำเนี่ยมันมันจะมีกล่องตรงนี้คือคู่วิธีทั้งหมดใช่ปะ
ครับ
มันจะมีไอ้กล่องข้างบนตรงเนี้ยคือก่อนเริ่มเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ย
มีก่อนเริ่มด้วยวะ
เธอเธอได้เตรียมตัวก่อนเริ่มยัง
อ๋อ มันต้องตัดอ๋อ
เอาใช่สิ
เขาบอกว่าให้ตัดเป็นสี่ส่วนด้วยกัน ตัดก่อนนะครับ
จริงนะมีสองกล่องนะแข่งกันทำราเมงอะไรเงี้ยใครทำเสร็จเร็วกว่าชนะแต่เราก็จะดูเหมือนคนขี้โกงเนาะ
ก็คือคนที่รู้ไง ต่อมาจะสู่ซองสีฟ้านะครับ ซองนี้เป็นซองที่ผงเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะตัดเยอะ
ครับดูนี่นะอะไรที่เป็นเส้นสีแดงเนี่ย
แปลว่าน้ำ
เออเติมระดับน้ำไปก่อนเนี่ยคุณต้องคอยเติมน้ำเห็นไหม
จำไว้ จำไว้ละ เส้น เส้นสีแดงแปลว่าน้ำ
มันแค่บอกเธอว่าเออวัดวัดหน่วยวัดเนี่ยเทน้ำให้ตามขีดก่อนนะแล้วค่อยเทผง
อ่ะ เราจะเติมน้ำก่อนนะครับ ก็คือเทน่าจะไอเนี้ยน่าจะเทไม่หมด เดานะ
ใส่หมด ใส่หมด
จริงเหรอ
ใช
มัน่ดูเยอะมากเลยทุกคน หมดจริงเหรอ
หมด
เสร็จแล้วคน มัน challenge เหมือนกันนะเนี่ยอ่าอ่าอ่าอันนี้คือได้ไหมครับเชฟ
อ่ะเธอใช้มือ
เหนื่อย
ต่อไปทำอะไรต่อ
เขาบอกว่าใช้มือนวดส่วนผสมแล้วแบ่งส่วนผสมเป็นก้อนเล็กๆสองก้อน โอเค ใช้มือนวดส่วนผสมก็คือนวดเขาอีกเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน แล้วก็แบ่งส่วนผสมเป็นก้อนเล็กๆสองก้อน เอ๊ะมันทำถูกปะวะเนี่ย อ่ะแปะลงไป ต่อไปงั้นทำ part ที่สามเกี๊ยวซ่าแบ่งแป้งออกมาเป็นสี่ส่วนเท่ากันอ่าบนถาดเกี๊ยว
ความสำคัญของซองอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราบอกว่าห้ามฉีกเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะชอบมีแบบว่าตัววัดนี่วงกลมนี้ฮะหลังซองหลังซองเมื่อกี้ซอฟก็เลยช่วยชาร์ปตัดอ่ะถาดมาแล้วนะ กับ แผ่นวัดจ้ะ
อ่ะลองแล้วนะ ทำแป้งพิซซ่าเลย
เหมือนทำแป้งพิซซ่าเลย สวย อ่ะชาร์ป
ต่อไปอันนี้ขั้นตอนสี่แล้ว
ชาร์ปเลือกสองชิ้นที่จะทำเป็นเกี๊ยวซ่าและเลือกอีกสองชิ้นที่จะทำเป็น โรลนี่ชาร์ปเก่งขึ้นในทุกลำดับเลย อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันบนอันที่สาม ด้านล่างอันที่สี่ในมุมเห็นไหมเลือกสองแผ่นทำเกี๊ยวซ่าเลือกสองแผ่นทำโรล
อันเละๆไปทำเกี๊ยวซ่าแล้วกันเพราะว่าแป้งมันประกบได้ มันดุยอ่ะ ฮะ
ดุยแมว
นั่นมันครูดุย
คือดุคือดุต่อมา
ตื่นเต้นเว้ย
เท ingredient อันนี้แบ่งดีๆนะครับดูภาพรวมก่อน ingredient จะโดนใช้กับไส้เกี๊ยวซ่าสองอันแล้วก็ไปใช้กับไส้โรลด้วยอีกสองอันเพราะฉะนั้นบริหารให้เขาเป็นสี่ส่วนให้ได้นะฮะ
อ่าฮะ โล เฮ้ยเขาบอกว่าเวลาเทเนี่ยเทแบบแบ่งสองฝั่งด้วยนะไส้จะได้แน่น เว้ย เออโอเคแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ประกบ
ก็ ประกบหนึ่งสองสามประกบ
บี้แบน
แล้วก็บีบให้แน่นให้มั่นใจบีบตามขอบรีดตามขอบให้มั่นใจที่สุด
สาม สองหนึ่ง
จริงจริง
เน็ต
เก่งมากอุ้ยสวยนะอวดกล้องอวดกล้องกล้อง
เฮ้ยพอได้อยู่ พอพอดูรู้เรื่อง
เฮ้ยสวยเปล่า นี่ขนาดเกี๊ยวซ่าชิ้นแรกนะเนี่ยถ้าเธอชอบแล้ว
ครับชอบแล้วครับชอบคนนี้ครับชอบคนนี้ครับ
อ่ะ โอ้จ้า
แวะด้วย
วางนี่จานอยู่นี่
ถาดวางยังไง
วางวางไปเลยก็เนี่ยเดี๋ยวเราต้องวางของแป้งสี่ชิ้นเอ๊ะ
อ่า โอ้ยไส้มันแน่นไปปะวะ
<laughs> โอเคอ่ะไปต่อแป้งที่สองอันไหน
แป้งที่สองอันนี้
โอเค
ทำเกี๊ยวเหมือนเดิม
ชิ้นที่สองจะเก่งขึ้นแล้วเชื่อเราลองเป็นแป้งหนาไหมจะได้เห็นความต่างไหม
อ่ะ สู่แป้งที่หนาที่สุด
อุ้ยแป้งมันดูหมุบหมับมากเลยอะ
เหมือนขนมครกเลย
เออเหมือนหนมครกมากตอนนี้
เหมือนขนมครกมาก ขนมถ้วย ต่อมาผงอร่อย
ผงอร่อยเตรียมเตรียมการผงอร่อย
อ่ะโรยสองฝั่งเท่ากัน
อือโอเค
ผู้กินต้องประทับใจ
ตอนนี้เหมือนทำพิซซ่าเหมือนกันนะจริงๆเรา
เหมือนอยู่
เอามาชิ้นที่สองสวยกว่าชิ้นแรกแน่นอนหนึ่งสองสามบีบแบบมั่นใจฮึบ บีบแบบลงไม่แน่นเกินไปกำลังดีกำลังดีสิ
โอ้โห ลองดูนะครับผลลัพธ์เป็นยังไง
อ่ะหนึ่งสองสามเต้นเต้น เฮ
ก้็เดี๋ยวเปรียบเทียบกัน
ย
ถาดไม่ใช่เกี๊ยวแรกกับเกี๊ยวสอง
เออ
เสิร์ฟแล้วครับเชฟ
เฮ้ยนี่ไง
เป็นไง
เย้เก่งมากภูมิใจในตัวเองไหม
ยอดเยี่ยม
นี่อันไหนเกี๊ยวหนึ่งไหนอันนี้เกี๊ยวหนึ่ง
อันนี้เกี๊ยวหนึ่งอันนี้เกี๊ยวสอง
เกี๊ยวสองต่อมาคือโรยแล้วก็
ต่อมา โรยม้วน
ม้วน ม้วนนี่นะ
ทำเหมือนเป็ดปักกิ่งก็คือโรยเขาแบบทั่วๆสามสองหนึ่ง ม้วนได้ใช่ไหมนะ
อืม
ประมาณนี้
ลองดูม้วนดู
เชฟ
เฮ้ย
โตเกียวได้แล้วครับอันนี้ชิ้นแรก
เฮ้ยดูบริโต้อยู่นะเธอลองทำวิธีการที่ต่างจะได้เห็นว่าผลลัพธ์ต่างกันไหม
อ่าโอเค โอ้นึกภาพตอนเขาทำเคบับให้เราละ
อันนี้เป็นแบบ
เป็นแบบ
ทรงเคบับ
นึกถึงหน้า พี่คนทำแล้วก็แบบอย่างนี้แหละ
โอเค
ม้วนหนึ่ง
ใช่
อืมอือหือ
อืม
หกน้องหก
โอ้ อ่า
อ่ะ
ก็ได้อยู่เย้ได้ของแป้งมาสี่ชิ้นแล้วของพี่ชาร์ป
ต่อไปเป็นอย่างที่ห้าแล้วครับก็คือราเมงละ
ทำซุปราเมงก่อนไหนทำซุปยังไง
ทำซุปยังไงเทน้ำก่อนเห็นนะเห็นแล้วเส้นแดงแปลว่า มีน้ำ
เอ้ยเกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้
เออเทน้ำลงในถ้วยนี้ นะครับมันจะมีเส้นอยู่
อ่ะ
รอบนี้น้ำจะ ไม่เยอะเกินไปแล้ว ฉันจำได้
โอเค เก่งมากครับ มา
โอเค
ไหนถุงน้ำซุปผงน้ำซุปอันไหนครับ
ผงน้ำซุปสีน้ำตาลครับตามสีเลยก็คือผงนี้
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ตัดโชะไปเร็วเทหมดเลยมั้ง
หมดเลยจ้า
สามสองหนึ่ง อันนี้เรียนรู้แล้วเดี๋ยวก่อนเท
เรียนรู้แล้วว่า
เรียนรู้แล้วว่าเทแล้วต้องรีบเลยนี่เพราะฉะนั้นจะถืออันนี้รอ
อ่า ถือส้อมรอเลย
เหมือนพริกไทยเลยอะเกลือพริกไทยสเตอร์เลย
อุ้ยกลิ่นซ่ามาก
สีเหมือนโชยุราเมง
โหเห็นแล้วอยากกินเลยอะ
แบบ สีพริกไทย
เห็นแล้วอยากกินราเมงอะเธอเย็นนี้กินราเมงไหม
มันก็พอได้แล้วมั้ง
โอเค yes
โอเคได้ซุปแล้วครับ
next
ต่อไปก็คือจะเป็น
make a noodle
นูโดลครับสีเหลืองเห็นไหมสองนี้
อ่า
เขาบอกว่าให้เทในกล่องดาวเหมือนเดิมอ่ามีเส้นอีกแล้วนี่ตรงนี้
เส้นแดงเส้นแดงเท่ากับ
เส้นแดงเท่ากับน้ำ
เออ <laughs> เส้นแดงเท่ากับน้ำ
นะครับเราก็เทปุ๊บใส่ผงเหลือง แล้วก็ต้องคนเลยนี่งั้นมาทีละเรื่องก่อนเทน้ำใส่ ถ้วยดาว
โอเค
ผมเป็นละไม่น่าเชื่อว่าภาชนะเดียวกันใช้ ทำได้สองอย่างเลยไปต่อ ตัดโชะผมจะเทแล้วนะ มาแล้วเว้ย
มั่นใจมั่นใจ
เอเนจีอุ้ยเส้นเหลืองมากสีเหลือง
ก็เส้นราเมงนี่
คือมันจะไม่เหมือนไอโดอันแรก
ใช่ต่างกันยังไงคะ
อันนี้จะมีความ เอ่อลิควิดกว่าแบบเหลวกว่า
ตอนนี้เหมือนเหมือนไส้นี่เลยอะโตเกียวครีมหวานอะ
หรือซาลาเปาไส้ครีม
ใช่
เนี่ยมันจะแบบ ดุยแบบเปียกกว่าดูจากบริบทแล้วเขาบอกว่าให้เทไม่ใช่เขาให้ใช้ไม้จิ้มฟัน แทงซองใสตรงก้นเพื่อเอาไว้ให้เดาก็คือบีบออกมาเป็นเส้น โจ๊ะ นี่ อยากได้เส้นใหญ่ก็ทำเส้นใหญ่ๆไปแล้วก็เทน้อง
ตักน้องใส่เข้าไป
ตักน้องนะ
วางเข้าไปลึกๆ
เรียบร้อยครับตอนนี้วัตถุอยู่ในซองใสแล้ว นี่ เรียบร้อย
โอเคอ่ะ
อ่ะต่อมานะครับเราจะทำการบีบลงไปในถ้วยราเมงละสามสองหนึ่ง มาแล้ว
เฮ้ยเธอเรียงเส้นสวยนะเนี่ย
สไปรอนแบบดอกไม้ อ่ะ
เอามาต่อจ้า
ลำดับถัดไปก็คือทำไข่เฮ้แต่ว่าไข่อ่ะเหมือนต้องใช้สีจากน้องคนนั้นด้วยตกแต่ง
เฮ้ยดูเป็นไข่ต้มแล้ว
ไข่ไปวาง ขอใช้ไม้จิ้มฟันได้ไหม โจะ
อุ้ย น่ารัก
ไปก็นารูโตะ นี่นะครับ เออ
เธอโรยสีเขียวๆลงไปเป็นเหมือนผักต้นหอม
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่ามันสวยนะ
ราเมงเสิร์ฟที่
ราเมงเสิร์ฟแล
ถาดเรียบ้ร้อย
ว ต่อไปจานตรงนี้ใส่พุดดิ้ง
อันสุดท้าย ใช่ พุดดิ้ง ปิดจบ
จริงๆเราว่ามันน่าจะแบบเขี่ยออกแค่หนึ่งรูอะปึ๊กแล้วก็บีบแปะน่าจะได้
เฮ้ย มาแล้ว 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 มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว อุ้ย
เห็นช็อตมันลงมาไหมมันดุ๋ยอ่ะ
เจนเจ นี่นี่นี่เธอเธอเขาแบบว่าลองเอาส้อมเกี่ยวเส้นขึ้นมาด้วย
เฮ้ย จะอยู่เหรอ
ลองไหมลองไหมเดี๋ยวนะ อุ้ย
เฮ้ย อยู่
อุ้ยน่ากินอยู่นะเนี่ย
นี่ขายได้เลยเนี่ย ทำจบแล้วมีแรงบันดาลใจ
มีแรงบันดาลใจเลย
ใช่ อยากทำจริง
ตอนเห็นหน้ากล่องรู้สึกยังไงแล้วตอนทำจริงมันเป็นยังไงคะ
ดู ดูยาก
แล้วตอนทำอ่ะ
ก็ยากจริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันยากเพราะว่าเราไม่เคย
อืม
ใช่ พอไม่ พอไม่เคยทำ ไม่ ไม่เคยแบบลงสนามเองอะ
อืม
เครียด คือความกังวลจะมาจากการที่ เพราะเราไม่เคยทำ
อ๋อ
แต่พอทำแล้วอะ ไม่กังวลแล้ว
เฮ้ยก็ทำได้นี่นะเฮ้ยสุดยอดเก่ง
ใช่ ใช่
ถ้าทุกคนอยากเห็นพี่ชาร์ปทำกล่องที่เหลือก็คอมเมนต์บอก <laughs> เอ้ย
<laughs> แต่ละกล่องก็จะมีไฮไลท์ของตัวเอง
ใช่หรือว่าอยากจะให้แบบกลับมาทำกล่องไหนให้พี่ชาร์ปลองทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยจริงๆตระกูลขนมญี่ปุ่นเขาพัฒนามาไกลมากนะ
ครับ
เยอะมากด้วยเช่นกัน